ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 7 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง ฤทธิ์อำนาจของการให้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กิจการบทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึง 2 และมีชายคนหนึ่ง ชื่อโครเนลิอัส อาศัยอยู่ในเมืองซีซารียา เป็นนายร้อยในกองพันทหาร ที่เรียกว่ากองอิตาเลียน ท่านและครอบครัวเป็นคนเคร่งศาสนาและเกรงกลัวพระเจ้า ท่านให้ทานแก่ประชาชนอย่างมากมาย และอ้อนวอนพระเจ้าอยู่เสมอ พี่น้องคะ พระเจ้าต่อต้านความเห็นแก่ตัวอย่างชัดเจน ในทางกลับกัน พระองค์จะฉวยทุกโอกาสเพื่อช่วยให้รอด อวยพร และยกระดับผู้ให้ จงสังเกตคำว่า ช่วยให้รอด แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ให้ ผู้ใจกว้างและเอื้อเฟื้อ ก็ยังได้รับความสนใจจากพระเจ้า และพระองค์ก็พยายามช่วยพวกเขาให้รอด ถ้าพระองค์สามารถหาใครสักคนให้อธิษฐานเผื่อพวกเขาได้ พระองค์จะใช้สิทธิตามกฎหมายของพระองค์ในการกระทำและนำพวกเขามาสู่ความรอด เรื่องราวของโคเนลิอัสในกิจการบทที่ 10 แสดงให้เห็นถึงความจริงข้อนี้ได้อย่างสวยงาม โคเนลิอัสเป็นนายร้อยเอกชาวโรมัน เป็นคนต่างชาติ และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนชาวยิว อย่างไรก็ตาม เขาเป็นคนเคร่งศาสนาที่ยำเกรงพระเจ้า และเป็นที่รู้จักในเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขา เขาบริจาคทานให้กับผู้คนและอธิษฐานอยู่เสมอ การให้และคำอธิษฐานของเขาไม่ถูกมองข้าม แต่ขึ้นไปเป็นอนุสรณ์ต่อพระเจ้า เนื่องจากความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขา พระเจ้าจึงส่งทูตสวรรค์ไปหาโครเนลิอัส พร้อมกับคำสั่งจากพระเจ้าให้ส่งคนไปตามเปโตร เพื่อนำข่าวสารแห่งความรอดมาให้เขา ลองคิดดูสิ ทูตสวรรค์ปรากฏกายให้โคเนลิอัสเห็น เพราะการให้ของเขา พระเจ้าทรงวางแผนความรอดทั้งหมดสำหรับโครเนลิอัส ครอบครัวของเขาและวงศ์ตระกูลของเขา เพราะความเอื้อเฟื้อของเขา ขณะที่เปโตรเทศนาเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนทุกคนที่อยู่ที่นั่น พวกเขาเริ่มพูดภาษาแปลกๆและสรรเสริญพระเจ้า ช่วงเวลานี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในคริสตจักรยุคแรก ซึ่งเน้นให้เห็นถึงวิสัยทัศน์สากลของพระกิตติคุณ พี่น้องคะ พระเจ้าทรงดูถูกความตระหนี่ซึ่งขัดกับธรรมชาติของพระองค์ และสะท้อนถึงธรรมชาติของวิญญาณชั่ว ดังนั้นทุกครั้งที่พระเจ้าทรงดูคนตระหนี่พระองค์ก็มองเห็นศัตรู แต่เมื่อพระองค์เป็นผู้ให้ พระองค์ก็มองเห็นบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับพระองค์เองในตัวบุคคลนั้น และพระองค์ก็ถูกดึงดูดเข้าหาบุคคลนั้นด้วยความรัก 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 7 ฉบับ AMPC กล่าวว่า พระเจ้าทรงรักโลก พระองค์ทรงปิติยินดีในให้รางวัลเหนือสิ่งอื่นใด และทรงเต็มใจที่จะละทิ้งหรือถ้าปราศจากผู้ให้ที่มีหัวใจในการให้ด้วยใจยินดีชื่นชมยินดี พร้อมที่จะทำมัน 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 7 ฉบับ AMPC ให้สิ่งนี้เป็นคำบรรยายถึงตัวคุณ และคุณจะมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าอย่างล้นหลาม ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นผู้ให้ด้วยใจยินดี และผ่านทางการให้ของฉัน ฉันวางตำแหน่งตัวเองให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ด้วยการมีประสบการณ์กับพระคุณอันล้นเหลือของพระองค์ ฉันทำหน้าที่ในพระพรเหนือธรรมชาติ ความโปรดปราน และการเพิ่มพูน ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทำให้ฉันกลายเป็นช่องทางแห่งพระพรสู่โลกของฉัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าทรงดูถูกความตระหนี่ซึ่งขัดกับธรรมชาติของพระองค์ และสะท้อนถึงธรรมชาติของวิญญาณชั่ว ดังนั้นทุกครั้งที่พระเจ้ามองดูคนตระหนี่พระองค์ก็มองเห็นศัตรู แต่เมื่อพระองค์เห็นผู้ให้ พระองค์ก็มองเห็นบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับพระองค์เองในตัวบุคคลนั้นค่ะ พระเจ้าทรงต่อต้านความเห็นแก่ตัวอย่างชัดเจน แต่ในทางกลับกัน พระองค์จะทรงฉวยทุกโอกาส เพื่อช่วยให้รอด อวยพร และยกระดับให้กับผู้ที่ให้เสมอ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าอย่างล้นหลามค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์